สวัสดีค่ะกุ๊กไก่นะคะ ตอนนี้กุ๊กไก่ก็อยู่ที่ Absolute Beauty Clinic ค่ะ ปัจจุบันนะคะก็ทำงานเป็นพริตตี้ MC นะคะ แล้วก็เป็นโมเดลถ่ายแบบทั่วไปอะค่ะ ค่ะทำไมถึงอยากทำหน้าอกนะคะ ก็เวลาใส่เสื้อผ้าเวลาทำงานหรือชุดในการแต่งตัวค่ะ บางทีเสื้อผ้าที่เขาจัดมาให้เนี่ยจะหลวม แล้วก็เวลาใส่เสื้อผ้าเนี่ยบางทีเราไม่มีหน้าอกอะค่ะ มันก็จะทำให้ดูไม่สวยค่ะ แล้วเลยมีความคิดเกิดอยากเสริมหน้าอกเพื่อเสริมบุคลิก แล้วก็รับงานได้เยอะขึ้นค่ะ ตอนนี้กุ๊กไก่ก็พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปปรึกษาคุณหมอพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่ากุ๊กไก่เนี่ยต้องทำไซส์ขนาดไหนรูปแบบไหนนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ครับเมื่อสักครู่นี้เราก็ได้ตรวจร่างกายน้องกุ๊กไก่นะครับ ก็ได้คุยทำความเข้าใจกับน้องเขาว่าวันนี้เราจะทำการผ่าตัดเสริมหน้าอก นะครับ เทคนิคที่ใช้คือเป็นการผ่าตัดเสริมหน้าอกแผล ที่ใต้ฐานนมนะครับ ใส่บริเวณชั้นใต้กล้ามเนื้อ ขนาดที่ใช้ให้น้องเขาเนี่ยคือ 325 ซีซี วัสดุเป็นซิลิโคนทรงกลมผิวทราย นะครับ สาเหตุที่ใช้ทรงกลมเพราะว่าน้องเขางานที่น้องเขาต้องทำเนี่ยเป็นงานถ่ายแบบเชิงเซ็กซี่นะครับ ต้องการเนินอกด้านบนค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นทรงกลมเนี่ยจะมีประโยชน์กับงานของน้องเขามากกว่าทรงหยดน้ำซึ่งอาจจะดูเป็นธรรมชาติกว่า แต่อาจจะไม่เหมาะด้วยงานของน้องเขา นะครับ
สวัสดีค่ะพบกับกุ๊กไก่อีกแล้วนะคะ หลังจากที่ได้ up size มาแล้วนะคะ ผ่านไป2 week แล้วค่ะ รู้สึกว่าใส่อะไรก็ดูดีนะคะ มั่นใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ cast งานถ่ายงานนะคะ ก็ผ่านไปได้อย่างง่ายดายเลยละค่ะ และที่สำคัญนะคะ พักฟื้นไม่นานไม่เจ็บตัวด้วยค่ะ รู้สึกมั่นใจนะคะ เสื้อผ้าใส่อะไรก็เป๊ะเวอร์ค่ะ ก็ขอขอบคุณคุณหมอชาติชายพฤกษาพงษ์แห่ง Absolute Beauty Clinic มากนะคะ ที่ทำให้กุ๊กไก่เนี่ยมั่นใจขึ้นนะคะ และใครที่สนใจนะคะ อยากสวยและเปลี่ยนตัวเองนะคะ เชิญได้ที่นี่เลยค่ะ Absolute Beauty Clinic ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Absolute Beauty Clinic One Stop Beauty ตอบโจทย์ทุกปัญหาความงาม